เจ๊ถูกรางวัลที่1รับ 24 ล้านบาท วันที่ 30 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าที่จังหวัดมุกดาหาร นางจิตตวดี ฐิติพงษ์ไพศาล อายุ 63 ปี เจ้าของร้านขายส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดตลาดอินโดจีน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับร้อยตำรวจเอกปฏิพัฒน์ บุตรสาร รองสว.สอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร หลังจากตนเองถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1 งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม เป็นจำนวน 4 ใบ รับเงินรางวัล 24 ล้านบาท โดยนางจิตวดีเปิดเผยด้วยความดีใจว่ามีแม่ค้ามาเร่ขายลอตเตอรี่ให้ โดยเหลือ 2 ชุดสุดท้าย 4 ใบ จึงรับซื้อไว้ทั้งหมด หลังจากหวยออกจึงนำมาตรวจดูปรากฏว่าดีใจจนแทบเป็นลม เพราะถูกรางวัลที่1แบบไม่คาดฝันมาก่อน เพราะขนาดตอนซื้อยังไม่ได้ดูตัวเลขว่าเป็นเลขอะไรบ้าง จากนั้นก็รีบโทรศัพท์บอกลูกสาวและญาติพี่น้องให้ทราบ สำหรับเงิน 24 ล้านบาท ตนจะนำไปใช้ทำธุรกิจครอบครัวต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtoday.com